สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ลูกค้ากลับมาพบกับแหม่มอีกเช่นเคยเลยนะคะ ลูกค้าที่ช่องแหม่มยูสคานะคะ วันนี้นะคะ ลูกค้าแหม่มจะพามาพบกับรถคันนี้นะคะ ลูกค้ามาบอกเลยมีสีเดียวเหลือแค่คันเดียวเท่านั้นนะคะ และมาบอกเลยไมล์อยู่แค่ 90,000 ค่ะสำหรับ Toyota Altis นะคะ 1.6G ปี 2016 คันนี้นะ ราคาขออุบไว้ก่อนนะคะแหม่มบอกใต้คลิปบอกท้ายคลิปเลยนะคะ ลูกค้าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะลูกค้าเดี๋ยวแหม่มจะพาไปดูรายละเอียดค่ะลูกค้าทั้งภายในและภายนอกค่ะตามแหม่มมาเลยค่ะ รถคันนี้นะคะ ลูกค้าก็จะเป็นบอดี้สีน้ำตาลเข้มนะคะ ลูกค้า มีแค่คันเดียวเท่านั้นนะคะ ใครนะคะที่เครดิตดีนะคะ ลูกค้าจัดยอดนะคะได้เต็มค่ะ โดยที่ไม่ต้องใช้งบดาวน์นะคะ ลูกค้าออกรถ0 บาทเลยค่ะ ลูกค้ารถคันนี้นะคะ ลูกค้ามาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมนะคะ ลูกค้า 3 เส้นค่ะ ลูกค้ามีตราสัญลักษณ์ของ Toyota ด้วยนะคะ ในส่วนของไฟนะคะแหม่มให้ดูเลยไฟจะได้เป็นไฟ multi reflector นะคะ ลูกค้ารถสวยมากๆเลยนะคะใครได้คันนี้ไปมาบอกเลยคุ้มมากๆ เพราะไมล์ของเขาอยู่แค่ 90,000 เท่านั้นนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ลูกค้าในส่วนของยางค่ะ ยางก็จะได้ปีใหม่ๆค่ะลูกค้า แม็กก็แม็กแท้จากโรงงานนะคะ ลูกค้า ในส่วนกระจกนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวเลยค่ะ ลูกค้า ที่จับก็เหมือนกันค่ะลูกค้าแหม่มบอกเลยว่ารถเรานะคะ ลูกค้าไม่มีการนะคะชนหนักค่ะลูกค้าพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ รถเราคัดทุกคันสวยทุกคันนะคะ ลูกค้า ในส่วนของไฟท้ายนะคะลูกค้านี่เลย จะได้เป็นไฟ LED นะคะ ลูกค้ามาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ ลูกค้าและนะคะลูกค้านี่เลยตัวข้างหลังหนังสือจะเป็น Toyota Altis นะคะ 1.6G นะคะลูกค้าเดี๋ยวเรามาดูภายในของเขาบ้างค่ะตามมาเลยค่ะ สำหรับภายในรถคันนี้นะคะ ลูกค้าก็จะเป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ ลูกค้าสีครีมตัดกับคอนโซลสีดำเลยนะคะ ลูกค้าในส่วนของนี่ค่ะพวงมาลัยก็จะได้พวงมาลัยเป็น multifunction นะคะ เดี๋ยวซูมให้ดูเลยไมล์ของเขานี่ 90,000 เท่านั้นนะคะ รู้รถคันนี้สวยมากๆนะคะ ในส่วนของเบาะก็จะได้เป็นเบาะหนังสีครีมค่ะ มีที่วางแก้วให้เราด้วย 2 ใบนะคะ ลูกค้าและเป็นเกียร์ออโต้ค่ะแอร์นะคะก็จะเป็นแอร์อนาล็อกนะคะ นี่เลย CD USB พร้อมนะคะลูกค้าแอร์แบ็กคู่หน้านะคะ ไปไหนปลอดภัยหายห่วงค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะลูกค้าในส่วนของห้องผู้โดยสารกันบ้างค่ะ ห้องผู้โดยสารนะคะ ลูกค้าก็จะเป็นระบบเซ็นทรัลล็อกเหมือนกันเลย สีครีมตัดกับคอนโซลสีดำนะคะ ลูกค้า ภายในของเขานะคะ ลูกค้าบอกเลยก็จะเป็นเบาะหนังสีครีมนะคะ ลูกค้าภายในของเขาดูกว้างมากๆเลยนะคะนี่มีแผ่นรองให้เราเรียบร้อยด้วยค่ะ เดี๋ยวแหม่มนะคะ จะพาไปดูรายละเอียดนะคะ ในส่วนของที่เก็บสัมภาระค่ะ เรามาดูนะคะลูกค้าในส่วนของที่เก็บสัมภาระรถคันนี้นะคะมาบอกเลยมีพื้นที่ใช้สอยกว้างมากๆนะคะ ลูกค้าไม่ว่าจะเป็นในส่วนของน็อตทุกตัวนี้ค่ะแหม่มซูมให้ดูใกล้ๆนะคะ ยังอยู่ในสภาพเดิมๆเลยค่ะ ยังไม่ผ่านการใช้งานนะคะ ลูกค้ายังไม่ผ่านการไข นะคะ ลูกค้าแต่รถเรารับประกันนะคะ ไม่มีการชนหนักถึงโครงสร้างแน่นอนค่ะ ในส่วนของยางอะไหล่นี่เลยนะคะ เป็นยางอะไหล่ดันลอปนะคะ ลูกค้าไม่เคยลงพื้นเลยค่ะ นี่ค่ะ อุปกรณ์แม่แรงนะคะ ลูกค้า นี่ค่ะแล้วก็ยังมีซีลทางมะพร้าวด้วยเรามาดูนะคะลูกค้าในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างค่ะ เรามาดูนะคะลูกค้าในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะ สังเกตเลยได้ง่าย ๆนะคะ ลูกค้าเครื่องยนต์รถคันนี้นะคะ ลูกค้าคานทั้งสองข้างก็ยังอยู่ในสภาพเดิมๆค่ะ น้ำมันเครื่องนะคะ ไม่เยิ้มค่ะแห้งสนิทเลยนะคะ เป็นเครื่องยนต์โตโยต้านะคะ Duo VVTi แล้วนะคะลูกค้า และในส่วนของน็อตทุกตัวนี่เดี๋ยวแหม่มซูมให้ดูใกล้ๆนะคะ ก็ยังอยู่ในสภาพเดิมๆนะคะ ยังไม่เคยไขเลยนะคะ ในส่วนของนี่เลยสัญลักษณ์มอก.ก็ยังอยู่ครบนะคะ ลูกค้า เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับคลิปนี้คะลูกค้า ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจก็สามารถติดต่อมาได้ค่ะ ที่เบอร์แหม่มโดยตรงเลย เบอร์แหม่มนะคะ 080 ค่ะ 403 ค่ะ 0163 นะคะลูกค้า หรือจะมาพบกับแหม่มได้ค่ะลูกค้า ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ลูกค้าสำนักงานใหญ่ค่ะ ที่เสรีไทย 68 นะคะ รถคันนี้ Toyota Altis 1.6G ปี 2016 ราคาอยู่ที่ 399,000 บาทเท่านั้น และไมล์อยู่ที่ 90,000 โลนะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ลูกค้าช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แหม่มด้วยนะคะสำหรับวันนี้แหม่มต้องขอตัวลาไปก่อนเลย สวัสดีค่ะ